บอกเลยว่าเรือที่มาวิงก้าเล่นกับโมริสขึ้นมาหาครับคาวิงก้า ได้ลุย หนีแบโดได้ให้วิซิอุสไปต่อซัดเลยครับ 1-0 เนี่ยเรอัลมาดริดขึ้นนำโอ้โห
โอ้โห35 นาทีผ่านไปเรอัลมาดริดเพิ่งได้โอกาสยิงหนแรกเข้ากรอบแล้วก็เข้าไปอย่างสุดสวยทันทีเลยด้วยครับไม่ถึงครับเอเดซอน โอ้โหยิงหนแรกเป็นประตูเลยครับฝั่งเจ้าบ้าน
1-0 ที่ฝั่งของอันเช่ได้เฮก่อนแล้วครับแทงมาให้กิลิสหาครับแจ็คกิลิส เข้าไปโทษให้มาที่กุนโดการไม่มีจังหวะได้ง้างไหลมาเควินเดอร์บรอยโอ้โห 1-1 ที่ซิตี้ตีเสมอได้แล้วครับ
โอ้โหนี่ยิงแทบจะเรียกว่าพื้นที่เดียวกับวินิซิอุสเลยนะครับ จากนอกกรอบของพวกนักเตะ ระดับท็อปของทั้งคู่เลยครับ
จะต้องยิงขาดอย่างนี้ถึงจะหนีมือผู้รักษาประตูได้ด้วยนะครับ
ครับ
เป็นอาราบ้าไม่เปิดก็